สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Solo Smash นะครับ เป็นเกมลักษณะทำลายโลก หรือว่าทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ เราจะไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เปิดมาที่เจ้าตัวเกมแล้วนะครับ อันนี้ก็คือด้านมืดนะ แล้วก็ผมก็ส่งอุกกาบาตไป เฮ้ย มันจะมีคนลดด้วยดูดิ มันจะมีคนลดตาม จะขึ้นต้นด้วย เอ็ม นี่ผมก็ส่งอุกกาบาตไปลูกที่สองเฮ้ย คราวนี้คนคนตัวเยอะ แถวนี้น่าจะมีคนเยอะ คนน่าจะหนาแน่นหน่อย อืม โอ้โห ตายไปสามหมื่น คนทั้งโลกตอนนี้ นี่เราก็ส่งดาวเคราะห์ไป โอ้โห ตายไปสามหมื่นเหมือนเดิม แต่ยังไม่มีใครตายเพิ่ม ผมก็ส่งหลุมดำไป หลุมดำนี่น่าจะใช้เพิ่มเยอะขึ้นด้วย นี่ผมก็ใส่หมดปอกเลย อันนี้อะไรอ๋อกองขวัญไม่ช่วยเลยเลยปะน่าจะไม่ช่วยเลยเลย เฮ้ย ตอนนี้คนเหลือ สองร้อยสิบเอ็ด เอ็ม เอง รถอย่างเยอะ ตอนนี้โลกก็สภาพไม่น่าอยู่ นี่คืออะไรอ่ะ มันจะเป็นที่ป้องกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่ทันละ ใช่ปะเดี๋ยวลอง เออ เป็นที่ป้องกัน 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 นี่ลองหลายลูกอะ เฮ้ย ดีนะเนี่ย ลองดาวเคราะห์สักหน่อย เฮ้ย คิดดูดาวเคราะห์แตกไปลูกที่สอง อ้าว ลด ลูกที่สาม แตกไหม แตก เรียบร้อย ถือว่าดีนะ ผมลองใส่ฟ้า เอาไม่รอด โดนเลย
Oh no!
ใส่ฟ้าไม่รอด มันน่าจะเกี่ยวกับอันนี้ด้วย แรงมันก็ไม่ค่อยเยอะ นี่คืออะไรอ่ะ ส่งไป มันเป็นเจาะทะลุอะ ทะลุแบบไปอีกฝั่งหนึ่งเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้เริ่มใหม่ละ ก็มองหาโลกก่อน นี่มันจะเป็นแบบให้แนวเลือกด้วยนะ อันเป็นแนวสัตว์ประหลาด อันนี้เป็นแนวอะไรบ้าง แนวต่างๆ มันจะเป็นยานนะ อันนี้ ลองดู ยานแล้วก็ยานเอเลี่ยนเนาะ เออเฮ้ย มันยิงเนี่ยว่ะ ตอนนี้ไม่มีคนตุยนะ นี่โอ้เอ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ กดไปสอง สองลูกเลยสองแม็ก อืมโอ้โหคนตายเริ่มคนตายแล้ว เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว อืมลองมาก่อน โอ้โหตอนนี้ก็ยิงยิงกันมั่วเลยเฮ้ย อะไรวะ ระเบิด มันระเบิดได้ไงอ่ะ
อ่ะทุกคนผมรู้แล้วว่าอันไหนคือตัวที่ทำให้โลกระเบิดหรือว่าแบบแตกเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะอันนี้นะที่ผมลองมาเนี่ย ดูนะ นี่มันกำลังชาร์จพลังชาร์จพลังมันก็จะปล่อยนี่ เนี่ยปะคนเริ่มลดไปเรื่อยแล้ว ลดนี่ไม่เหลือสักคนเลย โอ้โลกกลายเป็นสีดำอะ แดงแล้วแดงก่ำ อ่านี่ผม reset แล้วนะ นี่ผมลองหาประเทศไทยดีกว่า มันจะมีไหมเนี่ย เออผมเจอแล้วผมเจอแล้ว นี่ไงประเทศไทย เดี๋ยวผมจะส่งไอ้ไอ้ตัวสีม่วงๆไป นี่ไงหาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ผมส่งมันไปแล้ว หมัดเดียว มันจะเป็นเซตามะปะเอ้ย หมัดเดียวเป็นรูแล้ว เป็นรูโบเลย โอ้ยอีกครั้งหนึ่งก็เป็น
One hour later.
โดนเดี๋ยวผมจะลองใส่หมดแม็กเลย มีเท่าไรแบบใส่หมดนี่ใส่ส่งอุกกาบาตไป ส่งดาวเคราะห์ไปอีก ส่งสายฟ้าส่งอะไรไป โอ้โหอันนี้แบบ ส่งไปเยอะๆเลยผมส่งให้หมดเลย ส่งให้หมดแม็ก จนกว่าดูดิโลกจะพังไหม เอ้ยอันนี้คืออะไร อ๋อมันสามารถบังคับได้ มันบังคับได้มันบังบังคับแล้วก็ไปชนโลกเราได้ถ้าเรา สมมติ ถ้าเราบังคับไปได้ปะบังคับอย่างอื่น ไปที่อื่นน่าจะไม่ได้หรอกมั้ง นี่ผมก็ใส่แม็กเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมเป็นระบำเลยอะ
อือหือ
มันส่งยาวเลย ไม่รู้เป็นอะไรแล้ว เอ้ยส่งอะไรไปอะ ตัวนี้มันจะเป็นมังกร ใช่มังกรแบบเอ้ยมีปลาหมึกด้วย อื ส่งคือตอนนี้มีอะไรใส่ให้หมดหมดแม็กเลย เอาทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิด secret นี่ secret ของผม secret เลย ตัวอื่นแบบ ทำอะไรอะไรไม่ได้นี่ผมจะเปิด secret จะได้จบจบ นี่ secret มันใช้พลังนี่ตูม เอาแล้ว ไม่เหลือสักคน เอาแล้วเอาแล้ว โลกแดง secret ตัวอื่นนี่ ไม่ได้เลยนี่ เอาแล้วทุกคนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกับกดใจด้วยนะครับ
บ๊ายบาย